สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในรายวิชาบริหารการผลิตและการดำเนินงาน วันนี้วิดีทัศน์เพื่อการศึกษาของอาจารย์ ได้เดินทางมาจนถึงบทที่ 2 แล้วนะคะสำหรับบทที่ 2 อาจารย์ใช้ชื่อคลิปว่า ep.2 ค่ะ และในบางคลิปอาจารย์อาจจะแบ่งเป็นตอนย่อย เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้เรียนทุกท่านที่อยากสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติม ให้ละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ขอเชิญชวนทุกท่านติดตามไปในอีบุ๊กของอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ได้แขวนลิงก์ไว้ต้นคลิปหรือไม่ก็ท้ายคลิปไว้ในทุกๆตอนแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญชวนทุกท่านมาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันในบทที่ 2 และขอเชิญ share screen ไปพร้อมๆกับอาจารย์เลยค่ะ สำหรับบทที่ 2 นั้นนะคะ จะเป็นเรื่องของการเลือกทำเลที่ตั้งของสถานประกอบการ นักศึกษาคะคำว่า productivity นะคะ คือการเพิ่มผลผลิตนะคะ กระบวนการที่จะต้องใช้ปัจจัยนำเข้า ผ่านกระบวนการแปลงสภาพออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งหลักการสำคัญก็คือนักบริหารการผลิต และผู้ปฏิบัติงานควรจะพิจารณาว่าจะทำอย่างไรที่จะเพิ่มผลผลิต หนึ่งในนั้นก็คือการเลือกทำเลที่ตั้งที่ดี ทำเลที่ตั้งที่ดีนั้นควรที่จะอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบ มาดูตัวอย่างแรกกันค่ะ ลูกจันเทศมีมากในจังหวัดนครศรีธรรมราช ภูมิภาคใต้ของประเทศไทย ลูกจันเทศนะคะ ผู้ผลิตจะนำมา หั่นฝอย อบแห้ง คลุกเคล้ากับเกลือหรือน้ำตาล บรรจุซองและจำหน่ายในชุมชน หรืออาจจะทั่วประเทศได้ หลายคนอาจจะรู้จักกันน้อยแล้ว วันนี้อาจารย์นำรูปของลูกจันเทศมาให้ดู เหตุผลที่ผู้ผลิตในชุมชนนั้นเลือกลูกจันเทศมาประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าแหล่งวัตถุดิบนั้นอยู่ใกล้กับสถานประกอบการหรือโรงงานการผลิตนั่นเองค่ะ นั่นคือข้อได้เปรียบประการหนึ่ง นักศึกษาคะ ภาคใต้ของประเทศไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนก็ควรที่จะมีฝนตก และสามารถปลูก พืชชนิดหนึ่งซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจก็คือปาล์มน้ำมันได้ดีนะคะ ดินมีความชื้น การปลูกในช่วงนี้ต้นปาล์มน้ำมันก็จะตั้งตัวในแปลงที่ยาวนาน ก่อนถึงฤดูแล้งได้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พืชเศรษฐกิจชนิดนี้สามารถผลิตออกมาเป็นน้ำมันปาล์ม นะคะหรือไบโอดีเซลได้นะคะและวัตถุดิบก็สามารถที่จะอยู่ใกล้กับแหล่ง ผลิตนะคะเช่นเดียวกัน นะคะ การศึกษาวิจัยของอาจารย์ที่ทำขึ้น อาจารย์ได้ศึกษาปัญหาและอุปสรรคของการผลิตและการแปรรูปปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งปรากฏว่าหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงานจำเป็นที่จะต้องอยู่ใกล้กับแหล่งผลิตก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการประกอบธุรกิจผลิตนั่นเอง สำหรับสิ่งที่อาจารย์ทบทวนนะคะ ทั้งนักวิชาการชาวไทยและชาวต่างประเทศอาจารย์ได้พบ 17 ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกทำเลที่ตั้ง แต่ก่อนที่เราจะไปสู่ 17 ปัจจัยนั้น เรามาดูข้อเปรียบเทียบเบื้องต้นกันก่อนถึงกลยุทธ์ในการเลือกทำเลที่ตั้งระหว่างอุตสาหกรรมการผลิตสินค้ากับอุตสาหกรรมการบริการสำหรับการเลือกทำเลที่ตั้งอุตสาหกรรมการผลิตนั้นจะเน้นต้นทุนค่ะแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมบริการนั้นจะเน้นรายได้นั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆอาจารย์ได้นำเสนอเอาไว้ให้แล้วในอีบุ๊ก เรามาดูกันนะคะประเทศไทยนะคะเป็นหนึ่งในภูมิภาคของ อาเซียน แต่ในประเทศอาเซียนนั้นเนี่ยมีหลายประเทศที่เป็นโลกมุสลิมทำอย่างไรผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการจะผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองโลกมุสลิมได้อาจจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ขัดต่อหลักของการนับถือศาสนา หรือว่าจะมาโฟกัสที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยนั้นในภาคใต้และแถบตะวันออกจะติดกับชายฝั่งทะเลซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของอาหารทะเลนะคะเราสามารถผลิตอาหารทะเลแช่แข็งหรือปลากระป๋องได้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะนำปลาทะเลหรือผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนั้นมาผลิตในโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของวัตถุดิบนั่นเอง หันกลับมามองในเมืองกันบ้างถ้าเด็กๆอยากได้ธุรกิจบริการ เล่นเกมออนไลน์ใน แถบในชานเมืองนะคะหรือในเมืองก็ตาม นะคะหลังจากที่เรียนกันอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็จะไปเล่นเกมบ้าง ก็จะมีร้านเกมเกิดขึ้นมากมายกรณีศึกษาสมมุตินี้อาจารย์ให้ชื่อว่าฮามาโมโตเกมก็แล้วกันนะคะซึ่งถ้าหากทุกท่านดูในแผนที่ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ใกล้กับ ร้านสะดวกซื้อนะคะ สามารถที่จะไปซื้อขนมมารับประทานแล้วก็เข้าไปเล่นเกมต่อความสะดวกของลูกค้าตรงนี้ผู้ผลิตและการให้บริการก็จะเล็งเห็นและนำมาจัดตั้งเป็นร้านเกมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาจนถึงตรงนี้ อาจารย์ได้ทบทวนวรรณกรรม ได้พบว่าปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งจะประกอบไปด้วย 17 ประการด้วยกัน มาดูประการแรกนะคะ ประการแรกคือการขนส่ง การขนส่งนั้นหมายรวมถึงทั้งทางบก ทางน้ำ และก็ทางอากาศนะคะ ทางบกเช่นผู้ประกอบการขนส่งจะต้องติดต่อประสานงานกับ หน่วยงานยกตัวอย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือองค์การรับส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ หากจะเป็นทางน้ำผู้ประกอบการขนส่ง ก็อาจจะติดต่อกับสายการเดินเรือ หรือธุรกิจการบินถ้าเป็นการขนส่งทางอากาศ เพื่อที่จะให้ มีความคำนึงถึงอัตราการขนส่ง ระยะเวลาและการบริการภายใต้ต้นทุน คุณภาพและความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการจัดการโลจิสติกส์จึงเข้ามามีบทบาทในการขนส่งมากยิ่งขึ้น ต่อมามาดูแหล่งวัตถุดิบค่ะ ปัจจัยที่ 2 คือแหล่งวัตถุดิบนั้นเนี่ย โอกาสของการได้รับปัจจัยการผลิตจากการป้อนปัจจัยการผลิต หากทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบ ก็สามารถที่จะจัดหาวัตถุดิบมาป้อนให้ฝ่ายโรงงานได้อย่างสม่ำเสมอ ตามตัวอย่างที่อาจารย์ได้ยกเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ มาดูแรงงานค่ะ แรงงานนั้นจะต้องสามารถหาได้ง่าย และมีอัตราค่าจ้าง และสวัสดิการที่เหมาะสม ที่ดินและภูมิทัศน์เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทำเลที่ตั้งในเขตเทศบาล มีขนาดของพื้นที่จำกัด และมีราคาที่ดินสูงกว่านอกเขตเทศบาล ภูมิทัศน์ก็มีความสำคัญ โรงงานอุตสาหกรรมในระดับท้องถิ่น ควรแบ่งเป็นเขตอุตสาหกรรม เช่นเดียวกันกับเขตนิคมอุตสาหกรรมระดับประเทศนะคะ เช่นโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะมีกลิ่น อาจจะมีควัน หรือมีเสียงรบกวนที่ไม่พึงประสงค์ แม้จะอยู่ในขอบเขตที่กฎหมายกำหนด ก็ไม่ควรที่จะปลูกสร้างไว้ใกล้เคียงกับสถานศึกษา หรืออยู่ในใจกลางเมืองมากเกินไปนะคะ ประการที่ 5 การเชื่อมโยงไปสู่ตลาดหรือแหล่งปัจจัย ที่จะต้องจำหน่าย ปัจจัยที่ 5 นี้เป็นการเชื่อมโยงไปสู่ตลาด หรือแหล่งจำหน่ายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาแหล่งบริโภค ตลอดจนแนวโน้มความเจริญของตลาด นักบริหารการผลิตสามารถศึกษาได้จากบันทึกการจำหน่ายของธุรกิจเอกชน สถาบันการวิจัยตลาด และการพยากรณ์ของบริษัท พนักงานขาย และสถาบันการเงินต่างๆ อาทิเช่นธนาคารเป็นต้น สำหรับประการที่ 6 ได้แก่ สาธารณูปโภคได้แก่ไฟฟ้า น้ำประปาโทรศัพท์ หรือแม้แต่ระบบอินเทอร์เน็ตโทรสารต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องเอื้ออำนวยต่อการประกอบธุรกิจ ความสะดวกด้านบริการสังคม ประการที่ 7 นี้เป็นความสะดวกได้แก่โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สถานีดับเพลิง จำเป็นจะต้องประสานงานในเรื่องของน้ำประปา น้ำบาดาลนะคะ อัตราน้ำประปากับ การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค ตลอดจนกรมทรัพยากรธรณีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้อง กระทรวงอุตสาหกรรมที่จะต้องประสานงานกัน ตรงนี้เราถือได้ว่า ธุรกิจจำเป็นจะต้องได้รับความสะดวกทางด้านบริการสังคม ประการที่ 8 ค่ะ สิ่งแวดล้อม อุณหภูมิจะต้องเหมาะสมต่อการประกอบธุรกิจนะคะ แสงเสียง เช่นเสียงเนี่ยไม่ควรดังเกิน 85 เดซิเบล เพราะอาจจะทำลายระบบการฟังของพนักงานในโรงงานได้ค่ะ สำหรับโอกาสในอนาคต เป็นโอกาสของความสามารถในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน อันได้แก่โอกาสในการขาย โอกาสของการได้รับการสนับสนุนจากเครือข่าย ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่อย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนแหล่งแรงงานที่สามารถจัดหาได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ การเช่า การเช่าซื้อหรือการก่อสร้าง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อสร้างนะคะต่างๆ การทำข้อตกลงกับผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่จะเชื่อมโยงไปสู่การวางผังโรงงานในอนาคต อาจารย์ก็จะกล่าวถึงในบทที่ 3 ต่อไป ในเรื่องของการวางผังของสถานประกอบการนะคะ นักบริหารการผลิตและผู้ปฏิบัติการจะต้องประสานงานกับผู้ประกอบอุตสาหกรรม แล้วยังจะต้องประสานความร่วมมือกับสถาปนิก วิศวกร ผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้ค้าวัสดุก่อสร้าง เพราะพวกเขาเหล่านั้นจะมีบทบาทเกี่ยวข้องกับระบบการผลิต หรือ Manufacturing Process อย่างแน่นอนค่ะ ประการที่ 11 ภาษีและการประกันภัย ภาษีและการประกันภัยนั้นจะประกอบไปด้วย ภาษีการค้า ภาษีเงินได้ ภาษีบำรุงท้องที่นะคะ สำหรับปัจจัยหน่วยงานภาครัฐก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่กรมสรรพากร กรมสรรพากรเขต และสรรพากรจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับประการที่ 12 ทัศนคติของชุมชน เป็นความคิดเห็นความเข้าใจ ความเชื่อมั่น และการยอมรับจากกลุ่มที่ ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถานประกอบการแห่งนั้นๆ ถ้าหากชุมชนมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ในการนำนโยบายการเลือกทำเลที่ตั้งมาปลูกสร้างโรงงานก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในแนวนโยบายการดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมเองควรจะมี บ่อบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะทิ้งของเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ ประการที่ 13 คุณภาพชีวิตของชุมชน เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หากการปลูกสร้างโรงงานไปกระทบกับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน จะทำให้โรงงานหรือสถานประกอบการนั้น ไม่สามารถประสบความสำเร็จในการผลิตสินค้าได้ค่ะ ประการที่ 14 มาตรฐานการครองชีพ การตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้ง จะเชื่อมั่นได้ว่าทำเลที่ตั้งได้ถูกต้องหรือไม่นั้นจะต้องส่งผลให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชนด้วยนะคะ ประการที่ 15 ค่ะ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หมายรวมถึงความปลอดภัยทั้งอุทกภัย วาตภัย ตลอดจนเพลิงไหม้ต่างๆ และการบำรุงรักษาความปลอดภัย อาจารย์จะนำรายละเอียดเสนอไว้ในบทที่ 10 อีกครั้งค่ะ ประการที่ 16 การรวมตัวของอุตสาหกรรม สภาพการรวมตัวทางธุรกิจอุตสาหกรรม นักบริหารการผลิตควรศึกษานิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ว่ามีเครือข่ายในนิคมอุตสาหกรรม อีกทั้งประสานงานกับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนด้วยนะคะ และประการสุดท้ายประการที่ 17 คือสภาพการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สภาพการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้ง จะต้องเชื่อมั่นได้ว่าเป็นทำเลที่ตั้งที่ถูกต้องหรือไม่นั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายนะคะ จึงจะเป็นความร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันได้ อาจจะเป็นสหภาพแรงงานของผู้ประกอบการที่จะต้องเชื่อมโยงและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอาละค่ะสำหรับในบทที่ 2 นี้นะคะ อาจารย์ก็จะจบในส่วนของเนื้อหานี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะจบคลิปไป อาจารย์ขอนำเสนอการประยุกต์ใช้การวางแผนเลือกทำเลที่ตั้งของสถานประกอบการไว้ ให้ผู้เรียนได้นำไปเป็นตัวอย่างของการนำเสนอรายงานรายบุคคลเอาไว้ก่อน กรณีศึกษาสมมุติที่ 1 นะคะ โรงงานไอศครีม MM นะคะ ประกอบด้วยประเภทของสินค้า 4 กลุ่มด้วยกัน ก็คือเขาทำกลุ่มไอศครีมแท่งน้ำใส กลุ่มไอศครีมดัดแปลง กลุ่มไอศครีมถ้วย โคน หลอด ขนมปัง และไอศครีมถัง ศักยภาพกำลังการผลิตของเขาอยู่ที่ประมาณ 2,500 ตันต่อปี การผลิตจริงประมาณ 1,500 ตันต่อปีนะคะ จุดประเด็นสำคัญที่อยากจะนำเสนอก็คือภาพนี้ค่ะ กลยุทธ์การเลือกทำเลที่ตั้งของบริษัทไอศครีม MM จำกัด จะสังเกตได้ว่าทิศเหนือนะคะ จะมีแม่น้ำอยู่ใกล้กับโรงงาน จะสังเกตได้ว่า โรงงานแห่งนี้มีบ่อบำบัดน้ำเสีย เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะทิ้งของลงสู่แม่น้ำลำคลอง เขาจะต้องบำบัดน้ำเสียซะก่อนนะคะ ถือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการเขียนรายงานของทุกท่านก็จะเขียนว่าแหล่งวัตถุดิบอยู่ใกล้กับพื้นที่ อยู่มีแหล่งแรงงานอย่างไรบ้าง แหล่งจัดจำหน่ายเป็นอย่างไร มีแหล่งพลังงาน มีด้านสาธารณูปโภคที่มีระบบไฟฟ้าประปา บ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยของเสียลงสู่แม่น้ำนะคะ คำนึงถึงทัศนคติของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีอาคารบำบัดน้ำเสีย มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด VV นะคะ ผลิต น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งหลอด เพราะฉะนั้นปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งของเขาก็จะประกอบไปด้วยแหล่งวัตถุดิบจัดหาได้ง่าย มีแหล่งแรงงานจัดหาได้ง่าย ใกล้แหล่งตลาด มีสาธารณูปโภคต่างๆพร้อม มีการจัดสภาพแวดล้อม ได้แก่โรงงานสะอาด มีท่อระบายน้ำ มีการป้องกันแมลงและสัตว์นำโรค มีแสงสว่างเพียงพอ มีบ่อพักน้ำ มีการแยกบริเวณลูกค้ามารับสินค้ากับบริเวณการผลิตออกจากกัน มีพื้นที่ติดตั้งเครื่องมือนะคะ มีชั้นวาง เก็บภาชนะก่อนล้าง มีห้องฆ่าเชื้อ ภาชนะบรรจุ มีห้องบรรจุที่มีมาตรฐาน และมีห้องเก็บสินค้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาเป็นว่าเราได้ศึกษามาจน จบบทที่ 2 และเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 17 ประการของปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้ง และอาจารย์ได้เอาตัวอย่างย่อๆของ 2 บริษัทสมมุติขึ้นมาให้ศึกษาดูเป็นตัวอย่างสำหรับรายละเอียด ผู้เรียนสามารถทบทวนไว้ในอีบุ๊กซึ่งอาจารย์จะแขวนลิงก์เอาไว้ให้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ